สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์ ทองศรี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ทีนี้จะมานำเสนอโครงงานเครื่องชั่งดิจิตอลครับ นี่ก็คือส่วนที่หนึ่งนะครับ เป็นแท่นชั่งนะครับ ครับ ข้างใต้แท่นชั่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับรับน้ำหนักอยู่ทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ครับ ถ้าจะส่งข้อมูลออกไปทาง ดี บี สิบห้า ตรงนี้นะครับ เพื่อส่งไปหา เอ ที Mega แปด นะครับ เพื่อประมวลผลนะครับ ครับ แล้วต่อไปก็คือสายต่อพ่วงนะครับ เป็นหัว ดี บี สิบห้า นะครับ สองหัวแบบนี้นะครับ เชื่อมต่อระหว่างแท่นชั่งกับตัวควบคุมนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นกล่องควบคุมการทำงานของวงจรทั้งหมดนะครับ ครับ ข้างหน้าก็จะข้างบนก็จะประกอบไปด้วยจอ แอล ซี ดี แสดงผลนะครับ และเมื่อพลิกมาด้านข้างนะครับ ก็จะพบกับหัว ดี บี สิบห้า นะครับ ซึ่งต่อรับค่าจากแท่นชั่งเข้าไปประมวลผลใน เอ ที Mega แปด นะครับ และมีสวิตช์ตั้งชั่วโมงนาทีและเปิดปิดเพื่อเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับ ครับ ต่อไปมาดูอีกฝั่งของกล่องนะครับ ครับ อีกฝั่งของกล่องก็จะประกอบไปด้วยแจ็ค ดี ซี นะครับ สำหรับต่อไฟให้กับวงจรนะครับ และสวิตช์ปิดเปิดคือสวิตช์ปิดเปิดวงจรทั้งหมดเลยนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาดูภายในกล่องว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ครับ เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ จะเห็นว่ามีด้านหลังของจอ แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับบอร์ดควบคุมตรงนี้นะครับ ด้วยสายแพรจำนวน สิบหก เส้นนะครับ ครับ และบอร์ดตรงนี้ก็ก็จะประกอบไปด้วย เอ ที Mega แปด นะครับ และ แอล เอ็ม สามสองสี่ นะครับ ซึ่งมี ไอ ซี ในวงจรแค่สองตัวนะครับ และมี connect ต่อไปยัง ตัวสวิตช์ต่างๆนะครับ ซึ่งภายในกล่องโดยรวมก็จะมี องค์ประกอบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการทำงานกันเลยนะครับ
ยังละนะ
ครับ
นั่นได้ยินเลย
เมื่อเริ่ม เปิดเครื่องนะครับ เครื่องจะ ตรวจเซ็นเซอร์น้ำหนักนะครับ ขึ้นมาจะขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุด สี่ กิโลกรัมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เป็นความกระเพื่อมของ เอ ดี ซี ของ เอ ที เมกะแปด นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการทดสอบขึ้นชั่งนะครับ ครับ เรามาดูการขึ้นชั่งครับ ครับ เมื่อทำการ
ไม่อยากจะ
วัด น้ำหนักจริงนะครับ โดยใช้บุคคลน้ำหนัก ห้าสิบสี่จุดเจ็ด กิโลนะครับ โดยขึ้นชั่งจากเครื่องจริงนะครับ เรามาดูการขึ้นชั่งกันเลยนะครับ ครับ เมื่อขึ้นชั่งนะครับ ครับ เครื่องก็จะตรวจวัดน้ำหนักนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ยืนอยู่บนตาชั่งแล้วนะครับ ครับ เครื่องชั่งจะ ขึ้นประมาณ ห้าสิบห้าจุดสาม นะครับ ครับ ซึ่งมีค่าผิดพลาดประมาณ ศูนย์จุดหก กิโลนะครับ หรือว่าประมาณครึ่งกิโลนะครับ ครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่า เป็น ชั่วโมงนะครับ ครับ โดยเครื่องจะสามารถตั้งค่าชั่วโมงได้โดยกดสวิตช์ ตั้งค่าชั่วโมง นะครับ และ ตั้งค่านาทีได้นะครับ ครับ และเครื่องยังสามารถเข้าโหมดประหยัดพลังงานเพื่อ ประหยัดพลังงาน ที่ไม่จำเป็นนะครับ โดยกดปุ่มปิดตรงนี้นะครับ
ลูกอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
ครับ เครื่องก็จะดับแต่ภายใน อี ที Mega แปด ยังทำงานครับ ทำให้ เวลายังเดินตามปกตินะครับ และเมื่อกดสวิตช์ ขึ้นมาใหม่นะครับ ครับ เวลาก็ยังเดินเหมือนเดิมนะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอล นายจิรวัฒน์ ทองศรี สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพ หนึ่งสองแปด ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ห้าสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บทคัดย่อ ด้วยปัจจุบันการชั่งน้ำหนักมีบทบาทกับชีวิตเรามาก และมีความต้องการใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยโครงงานที่จัดทำขึ้นมานี้สามารถชั่งน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม สามารถแสดงนาฬิกาบอกเวลา และเมื่อไม่มีการใช้งาน เมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ ก็จะหยุดทำงานเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานไปด้วย บทนำ การปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เครื่องชั่งน้ำหนักสามารถแสดงค่าน้ำหนักออกมาทางจอ แอล ซี ดี โดยการรับค่าแรงดันจากตัวเซ็นเซอร์ และนำมาขยายแรงดันก่อนจะส่งไปประมวลผลใน ไอ ซี เอ ที เมกา แปด และยังมีนาฬิกาเวลาปัจจุบันโดยใช้คริสตัลเป็นตัวกำเนิดความถี่ ไอ ซี เอ ที เมกา แปด ทำให้นาฬิกาเดินตามเวลาจริงได้ และยังมีสวิตช์ที่ใช้สำหรับตั้งเวลาและเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานได้อีกด้วย วัสดุและวิธีการ โครงงานนี้ใช้ ไอ ซี เอ ที เมกา แปด เพื่อนำมาเปรียบเทียบและแสดงผลการสร้างสัญญาณนาฬิกาโดยใช้คริสตัล ค่าความถี่ สามสิบสองจุดเจ็ดหกแปด กิโลเฮิรตซ์ เข้า ไอ ซี เอ ที เมกา แปด เพื่อทำการหารความถี่ให้ได้สัญญาณนาฬิกาความถี่ สอง เฮิรตซ์ นำไปประมวลผลใน ไอ ซี เอ ที เมกา แปด ออกมาเป็นนาฬิกา ส่งออกไปยัง แอล ซี ดี เพื่อแสดงผลและยังใช้ เอ ดี ซี ในการวัดแรงดันจากเซ็นเซอร์เครื่องชั่งน้ำหนักเพื่อเข้ามาประมวลผลใน ไอ ซี เอ ที เมกา แปด แล้วส่งค่าออกไปยังจอแสดงผล แอล ซี ดี และยังใช้ไทเมอร์หนึ่ง โอเวอร์โฟลว์ ในการนับเวลาเพื่อกำหนดการเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน ส่วนที่หนึ่ง Input เป็นสวิตช์ควบคุมการทำงาน ในส่วนของการควบคุมระบบของการทำงานของโปรแกรมมีอยู่ด้วยกันสี่สวิตช์ คือ สวิตช์เปิดปิดเครื่อง สวิตช์เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน สวิตช์ตั้งเวลาชั่วโมง สวิตช์ตั้งนาฬิกา ส่วนที่สอง Output แสดงผลการทำงาน ในส่วนของ Output มี แอล ซี ดี แสดงผลจำนวนน้ำหนักที่แท้ที่ทำการชั่ง และยังทำการแสดงนาฬิกาเพื่อบอกเวลา รูปที่หนึ่ง วงจรเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอล จากรูปที่หนึ่ง เป็นวงจรควบคุมเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลทั้งหมด เริ่มจากตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำหนักส่งแรงดันออกมาทาง จัมเปอร์ตัวที่สาม แต่แรงดันที่ส่งผ่านมานั้นมีปริมาณแรงดันที่ต่ำมาก จึงต้องใช้ ไอ ซี แอล เอ็ม สามสองสี่ เข้ามาช่วยในการขยายแรงดันที่ออกมาจากเซ็นเซอร์ และป้อนสัญญาณที่ออกมาจาก ไอ ซี แอล เอ็ม สามสองสี่ ไปยัง เอ ดี ซี ของ ไอ ซี เอ ที เมกะ แปด เพื่อรับค่าไปประมวลผล ส่งค่าออกทางจอ แอล ซี ดี และต่อไปเป็นวงจรสร้างสัญญาณนาฬิกาโดยใช้คริสตัลในการสร้างเพื่อส่งไปยัง ไอ ซี เอ ที เมกะ แปด เข้าไปหารความถี่ออกมาเพื่อจะใช้ความถี่นี้เป็นฐานความถี่ให้แก่นาฬิกาแล้วทำการแสดงผลออกมาทางจอ แอล ซี ดี ต่อไปเป็นภาคจ่ายไฟ ให้แก่วงจรโดยมี ยู ห้า ทำหน้าที่เป็นตัวกำหนดแรงดันจ่ายไฟเลี้ยงให้กับวงจรทั้งหมดและมี แอล เอ็ม เจ็ดแปดศูนย์ห้า ตัวถัง ที โอ เก้าสอง เป็นตัวจ่ายแรงดันอ้างอิงให้กับ เอ วี ซี ซี ของ เอ ที เมกะ แปด ต่อไปเป็นสวิตช์ควบคุมการทำงานโดยมี สวิตช์หนึ่งทำหน้าที่เปิดปิดการทำงานของวงจรทั้งหมด เอส ดับเบิลยู สอง มีหน้าที่ควบคุมการตั้งเวลานาทีต่อไป เอส ดับเบิลยู สาม เป็นสวิตช์ควบคุมการตั้งเวลาชั่วโมง และสุดท้าย เอส ดับเบิลยู สี่ เป็นสวิตช์ควบคุมการเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน รูปที่สอง การวางอุปกรณ์ รูปที่สาม ลายทองแดง รูปที่สี่ แสดงด้านบนของกล่องควบคุม รูปที่ห้า แสดงแท่นสำหรับชั่งน้ำ รูปที่หก แสดงการเชื่อมต่อสายระหว่างตัวควบคุมและแท่นชั่งน้ำหนัก รูปที่เจ็ด แสดงภาพด้านข้างของกล่อง รูปที่แปด แสดงภาพ อีกข้างของกล่อง รูปที่เก้า แสดงหัวต่อ ดี บี สิบห้า รูปที่สิบ แสดงภาพภายในกล่องควบคุม รูปที่สิบเอ็ด แสดงการใช้งานจริง รายการอุปกรณ์ เอ ที เมกะ แปด หนึ่งตัว แอล เอ็ม สามสองสี่ สองตัว แท่นชั่งพร้อมเซ็นเซอร์ หนึ่งชุด ดี บี สิบห้า สองตัว Connect สิบห้า ขา สองตัว Connect สอง ขา สี่ตัว Connect สี่ ขา หนึ่งตัว แอล ซี ดี หนึ่งตัว สวิตช์กดติดปล่อยดับ สามตัว สวิตช์เปิดปิด หนึ่งตัว ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า สองตัว ตัวเก็บประจุ สองร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัด สามตัว ตัวเก็บประจุ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัด สามตัว ตัวเก็บประจุ สี่สิบเจ็ด ไมโครฟารัด หนึ่งตัว ตัวเก็บประจุ ยี่สิบสอง พิโกฟารัด หนึ่งตัว คริสตัล สามสิบสองจุดเจ็ดหกแปด กิโลเฮิรตซ์ หนึ่งตัว ตัวต้านทาน สิบ กิโลโอห์ม สี่ตัว ตัวต้านทาน หนึ่งร้อย กิโลโอห์ม สองตัว ตัวต้านทาน หนึ่ง กิโลโอห์ม หนึ่งตัว ตัวต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม หนึ่ง ตัวต้านทานปรับค่าได้ สิบ กิโลโอห์ม สองตัว ตัวต้านทานปรับค่าได้ หนึ่ง กิโลโอห์ม หนึ่งตัว แจ็ค ดี ซี หนึ่งตัว ตารางการทำงาน สรุป โครงงานนี้สามารถนำไปใช้งานได้จริง เพียงแต่ต้องนำไปปรับปรุงเพื่อความเที่ยงตรงมากกว่านี้ และปรับปรุงขนาดผลิตภัณฑ์ให้เล็กลงกว่าเดิม และมีฟังก์ชันใช้งานมากกว่านี้ จากตารางการทำงานสรุปได้ว่าเมื่อชั่งน้ำหนักจำนวนไม่มาก ความเที่ยงตรงก็จะลดลง แต่ถ้าเมื่อชั่งน้ำหนักที่มีจำนวนที่มากขึ้น ตามตารางจะเห็นว่าความเที่ยงตรงจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย อภิปราย นายกรกฎ ตันตา ได้ให้คำแนะนำว่าลายทองแดงเส้นเล็กเกินไปควรปรับปรุง นายธีรพล ดวงศรี เห็นการทำงานของเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลมีความผิดพลาดบ้าง จึงแนะนำให้ปรับปรุงเรื่องความเที่ยงตรงของการชั่ง กิจกรรมประกาศโครงงานนี้ เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นายธีรวัฒน์ ทองศรี ต้องขอขอบคุณการช่วยเหลือและให้คำปรึกษาจากอาจารย์กำธร เรือนฝายกาศ ที่ให้คำปรึกษาในการเขียนโปรแกรมและทำโครงงานจนสำเร็จ และขอขอบคุณนายกรกฎ ตันตาที่ช่วยเจาะรู พี ซี บี และถ่ายคลิปวิดีโอให้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้การสนับสนุนเงินในการทำโครงงาน อ้างอิง ดับเบิลยู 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 ดอท อีเล็ก จี เอ็ม จี ทู ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที แอล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ประวัติผู้จัดทำ ภาคผนวด